โดยรวมถือว่างานดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปพักก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับได้ครับ
เดี๋ยวผมไปดูงานส่วนอื่นก่อนนะครับ
เอ้ยพักสักนิดดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ หึ เอาอีกแล้วนะ
ตอนจบตายอีกแล้วเหรอ
ไม่คือบทมันเป็นเงี้ย ให้ทำไงอ่ะ
ก็เคยขอไปแล้วนี่
อ่ะ ไม่เชื่อดูนี่ เห็นไหม
ถ้าพูดกันดีๆไม่ได้อะ คงต้องใช้กำลังแล้วแหละ
ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่หมดแล้ว งั้นต้องเจอนี่ โอเค เสร็จไปหนึ่ง มันจะทำอะไรต่อไหมเนี่ย นั่นไง ว่าแล้ว ไม่ได้การละ ต้องรีบ save งานก่อน ไฟล์ save เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  เอ้า อะไรอีกเนี่ย เฮ้ย ไฟหายหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนรอก่อนไหนทำบ้างทำบ้าง เอ้าทำไมทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้เดี๋ยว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 เฮ้ย
โอ้ย สะดุดบั๊กอะไรวะเนี่ย อ๋อบั๊กคอมนี่เอง ว่าแต่ คนตัดต่อหายไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่เลยนี่หว่า น้อง น้อง เอ๊ะอยู่ไหนวะ